รายงานสภาพอากาศประจำวัน บริเวณศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ในช่วงเช้าของวันนี้ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 26.6 องศาเซลเซียส อุณหภูมิอากาศ 27.2 องศาเซลเซียส ความกดอากาศ 1,009.4 HPA ทิศทางและความเร็วของลม สงบความชื้นสัมพัทธ์ 90% และบนท้องฟ้ามีเมฆเต็มท้องฟ้านายอธิพงษ์ พงษ์สุวรรณ นายอำเภอสว่างวีระวงศ์ พลตำรวจเอกวรวิทย์ ศรีมาพล ผู้กำกับสภ.สว่างวีระวงศ์ พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจในสังกัด ร่วมกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสว่างวีระวงศ์ เจ้าหน้าที่ 1669 ตำบลท่าช้าง ตำบลสว่าง ตำบลบุ่งมะแลง ตำบลแก่งโดม ได้ร่วมกันซักซ้อมเผชิญเหตุ อุบัติเหตุหมู่ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2566 บริเวณตลาดนัดล่มพอก ตำบลแก่งโดม มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ร่วมกับสถาบันอุดมศึกษาสมาชิกเครือข่ายพัฒนาสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงานภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง จัดโครงการจัดกิจกรรมนิทรรศการ และการประกวดผลงานสหกิจศึกษา และการศึกษาเชิงบูรณาการกับการทำงาน CWIE ดีเด่น ระดับเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ประจำปี 2566 ณ หอประชุมประชาวาริน กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เทศบาลเมืองวารินชำราบ โดยนางพฤกษาตั้งกิจชวานิชกุล ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม พร้อมด้วยนายรัชตะสุภโกศล พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้าศูนย์บริการสาธารณสุขแห่งที่ 2 ได้จัดการตรวจสุขภาพผู้สูงอายุจำนวน 3 กลุ่ม กลุ่มอายุ 60-69 ปี กลุ่มอายุ 70-79 ปี และกลุ่มอายุ 80 ปีขึ้นไปสภ.เดชอุดม นำโดยพลตำรวจเอกอโนไทยจินดามณี ผู้กำกับสภ.เดชอุดม พร้อมด้วยข้าราชการตำรวจจิตอาสา เยี่ยมผู้ป่วยในพระราชอนุเคราะห์ พลตำรวจโทหญิงนาตยาโชติสน ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียง และได้มอบเงินเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ เจ้าหน้าที่จากศูนย์บริการทะเบียนภาค 3 สาขาอุบลราชธานี ร่วมกับเจ้าหน้าที่งานด้านการให้บริการทะเบียนและบัตร เทศบาลเมืองวารินชำราบ นำโดยนางสาวทิติรัตน์ สาวภาคกุล นักจัดการงานทะเบียนและบัตรชำนาญการ ให้บริการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชน กรณีผู้ป่วยติดเตียง คนชรา และผู้พิการที่ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ตามที่ยื่นคำร้องขอทำบัตร ณ ภูมิลำเนาปัจจุบัน โรงพยาบาลเขื่องในได้จัดโครงการอบรมป้องกันระงับอัคคีภัยและฝึกซ้อมดับเพลิง ประจำปีงบประมาณ 2566 เพื่อให้บุคลากรมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเครื่องดับเพลิงเบื้องต้น ตลอดจนสามารถใช้เครื่องดับเพลิงได้อย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพรวมทั้งเกิดความตระหนักถึงอันตรายจากอัคคีภัย โดยได้รับความอนุเคราะห์จากเทศบาลตำบลเขื่องใน ส่งเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มาทำการฝึกอบรมและให้ความรู้ในครั้งนี้ นางสาวพวงพยอมศรีกุล ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี พร้อมด้วยบุคลากรร่วมถวายปัจจัยในการบรรพชาและอุปสมบทพระภิกษุสามเณรในโครงการปลูกต้นกล้าสร้างธรรมทายาทประจำปี 2566 เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ระหว่างวันที่ 1 ถึง 30 เมษายน 2566 ณ วัดชัยมงคล ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี เข้าร่วมพิธีเชิญน้ำสรงพระราชทานงานสืบสานบุญประเพณี ปิดทองสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปง ร่วมบุญผะเหวดและฟังธรรมเทศน์มหาชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดมหาวนาราม ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี มหาวิทยาลัยราชธานี กำลังรับสมัครนักศึกษาใหม่ระดับปริญญาตรี เข้าศึกษาต่อในปีการศึกษา 2566 ในระบบ TCAS 66 รอบ 2 โควตา เริ่มสมัครตั้งแต่วันที่ 3 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายน 2566 น้องๆ สนใจสมัครเรียนในระบบ TCAS ได้เลย